แต่ทางนี้นี่สุกบ่แล้ว เหลืองบ่ทีบแล้วทางนี้ทางนี้ยังเขียวอยู่ อ่าตัวสาวแหล่ก็มาเลาะเบิ่งหน้าพอดีบาดนี่ อ่าสบายดีพี่น้องแน่
สวัสดี นี่สแลมาเลาะเบิ่ง
อ่าตัว
เขาได้พี่น้องเอ้ยมานี่ แต่แต่ดำแล้วแล้วก็ปะเลย
แต่แล้วยังบ่ได้ไป ยังบ่ได้ไปทางใดยังบ่ได้มาเลาะเบิ่งเขาปุ๋ยก็ใส่เทื่อเดียวพี่น้องไอ้ปุ๋ยก็ได้
เลาะเบิ่งเขานะนะเฮ้ยป้าเขา
ฮะ กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคน อ่าเพราะว่าพี่น้องอยู่ฝั่งไทย ฝั่งลาวและต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวน้อยบ้านนาพี่น้องพี่น้อง มื้อนี้บ่ได้ไปทางใดบ่าวน้อยก็ได้มาเลาะเบิ่งข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวสุกแล้วข้าวก็ได้นี่ นะบ่าวน้อยแคมทางพี่น้องเอ้ยนี่ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งข้าวก่อนพี่น้องเอ้ย สุกบ่แล้วอ่าโตเปิดภาพมากะ ทงไห้ทงนาก็เหลืองบ่แล้วพี่น้องเอ้ย อ่าข้าวก็ได้ ไปเบิ่งไปเบิ่งพี่น้องเอ้ยสุกบ่แล้ว อืม นี่แหละพี่น้องเอ้ยบรรยากาศ ทงไห้ทงนาป้าโตข้าว ข้าวเขียวงามขนาด ไปสุกไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยข้าวบ่น้อย สิได้เกี่ยวสองคนกับสาวแหล่แล้วนี่ คำแล้วคำแล้ว นี่ สุกไปแล้วนี่ไป วันจันทร์นี่ก็จะได้เกี่ยวเลยพี่น้องเอ้ย นี่ เหลืองไปแล้วนี่ผู้ที่เกี่ยว ข้าวหน้าบ่น้อยนี่ป้าโต มาจะไปทางอื่นมาหน่อยก็ได้บ่ได้มาเบิ่งซ้ำ เดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเขา เลาะเบิ่งเขาบรรยากาศ แรงๆนี่พี่น้องเอ้ย ค่อยค่ำยามแรงๆ อืม เขากำลังงามเลยนี่ เขาปีนี้งามกว่าปีกายนี่ พี่น้องเอ้ย ปีนี้บ่น้อยว่า งามกว่าปีกายนี่อยู่ได้เขานี่ อ่าโต อันนี้บ่ฮู้ว่าบ่น้อยบ่ฮู้ว่าเขาอีหยัง ซื้อมากับสาวแหล่นี่ไปซื้อพันธุ์มาพี่น้องนี่ อ้ายพอเกี่ยวแล้วนี่ พอเกี่ยวแล้วเขานี่ อ้าโตสุกปทีบแล้ว หน้าบ่น้อยกับประมาณเบิดนี่ก็ประมาณสามสิบไร่ ประมาณสามสิบไร่พี่น้องเอ้ย หน้าก็บ่กว้างปานใด ผู้ที่เฮ็ด อ่าโต สุกไปแล้วเขา โอ้ยค่ะแต่บรรยากาศยามนี่เนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศยามนี่ก็ตามตรงไร่ตรงนาเนี่ยก็เขาก็สุกเหลืองไปแล้วนี่ บ่น้อยสิได้หาคนแล้วมาเกี่ยวนี่สิหาจ้างคนก่อน มาเกี่ยวเขาพี่น้องเอ้ย เกี่ยวกับสาวแหล่สองคนมันก็สิบ่ไหวแล้วนี่ เขามันสิลงเบิดแล้วนี่ เหลืองเบิดแล้วเขานี่นี่ ป้าโต เพราะว่าเป็นหน้าแคมบ้าน หน้าบ่น้อยเป็นหน้าแคมบ้านเพราะว่า ตกหน้าแรกมาแหละบ่น้อยให้งัวมาอยู่นี่ เขามันก็เลยงามนี่พี่น้องเอ้ยเขานี่ให้งัวมานอนนี่ยามแลง นี่ เอ้ยเขา พอเกี่ยวแล้ว สองคนกับสาวแหล่ก็สิได้อยู่มื้อละ ห้าไร่ มื้อละห้าไร่เลยพี่น้องเอ้ย นะอ่านแรงๆ ค่ำมืดแล้ว บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ บ่ได้ไป หาสาวไว้ซ้ำมื้อนี้ก็ได้ พาเวียกเลย น่าสิได้ไปมื้ออื่นพี่น้องเอ้ย ไปหาบ่อเทิดก่อน มาเลาะเบิ่งเขาเนี่ยเขาสุกหมดแล้วนี่ เรื่องหมดแล้วเขานี่ บ่ไหวเกี่ยวกับสาวแหล่สองคนพี่น้องเอ้ยในเขานี่ เหลืองบ่ทีบแล้ว ตัวนี้ยังบ่สุกพี่น้อง ตัวนี้ยังบ่สุก น่าสิเดือนสิมานี่ตัวนี้ได้เกี่ยว แต่ทางนี้นี่สุกไปแล้ว เหลืองบ่ทีบแล้วทางนี้ ทางนี้ยังเขียวอยู่ อ่าตัวสาวแหล่ก็มาเลาะเบิ่งหน้าพอดีบาดนี่ อ่าสบายดีพี่น้องแน่
สวัสดี นี่สแลมาเลาะเบิ่ง
อ่าตะ
ข้าวได้พี่น้องเอ้ยมานี่ แต่แต่ดำแล้วแล้วก็ปะเลย
แต่แล้วยังบ่ได้ไป ยังบ่ได้ไปทางใดยังบ่ได้มาเลาะเบิ่งเขาปุ๋ยก็ใส่เทื่อเดียวพี่น้องไอ้ปุ๋ยก็ได้
เฮ้ย ไปเลาะเบิ่งข้าวนั่นนะเฮ้ยป้าข้าวคืองามแท้อันนี้
ฮะ งามเนาะเขาปีนี้เนาะ
ป้าขอบคุณพระเจ้า
โอ้ น้องเอ้ย ปีกายนี่บ่งามเลยปีกายนี่ปีนี้งามลีเขานี่ โอ้โหป้าตกเกือบล้ม
ขอบคุณพระเจ้าอันนี้ข้าวงามมัน พอใจหลาย
มา มาแต่ไปทางอื่นเนาะ อ่าตกลืมมาเลาะเบิ่งเขาเบิ่งน้ำ นี่เขานี่พี่น้องเอ้ย ปีหนึ่งบ่น้อยก็ได้อยู่ประมาณเจ็ดแปดสิบกระสอบนี่แหละ เขาหน้าทงนี้ หน้าแคมบ้านใส่ปุ๋ยเถื่อเดียวแต่ดำพี่น้องเอ้ย แล้วก็บ่ได้ใส่เลยเฮาบ่ได้มาใกล้ซ้ำ
มาเลาะเบิ่งข้าวมันนี้ ป้าข้าวงามเด้อพี่น้อง แม่ในกล้องอาจสิบ่งามพี่น้องแต่ว่า ตัวจริงก็งาม
ตัวนี้นี่เดือนสิมาผู้ใดสิได้เกี่ยวเนาะ
เว้ยว่าวันจันทร์สิได้เกี่ยวยังเนาะเลยเนาะ
นี่ ยังบ่ได้เกี่ยวตัวนี้ตัวนั้นได้เกี่ยววันจันทร์เนี่ยตัวนั้นฮะ
เออตัวน่ะตัวน่ะข่าวข่าวที่โนแฟนเหรอเว้ย
เห็นได้สิเกี่ยวทันเนาะบัดนี้เนาะ
ตัวนี้หาสิบสามเหรอเอ้ย
สิบ่ได้จ้างคนบ่บัดนี้ ไหวบ่เกี่ยวสองคนนี่
จ้างกับบ่ จ้างกับบ่อึดเนาะเพราะว่าเขา เขาให้มันอันนั้น มันเขาดอ เออเฮ้ยอยู่แถวนี่มันเคยขี้ให้ก็งามเด้อเอ้ย
อืม แถวนี้ก็งามเนาะเขาเนาะ ปีกายเนี่ยบ่งามบ่ได้ปีกายนี่
ไปเลาะ เลาะแถวแถวที่โนแปดเลย
เมืองเขาเห็นเลาะเมืองซากับเสาแหล่
โอ้ยคือมาดำแท้เนาะ เศร้าไห้เศร้าหน้ากระดำนั่นนี่แหละ
เปลี่ยนบรรยากาศมื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาเลาะเมืองไห้เมืองนาก่อนมื้อนี้
ตัวนี้สิบสาม
อันนี้สิบสามหมดนี่
มันออกก่อนแล้วมันอยากเป็นเม็ดอะค่ะเนาะ โอ้น้ำก็ย่างเนาะอันนี้
น้ำยังบ่ได้แห้งเนาะ
คันใส่เขาใส่ชิโน่สิบเอ็ดนี่ได้เขาได้ว่าเลย ปีนี้เพราะว่าพ้นดีเด้
โอ้ไห่นี่ก็งามได้ไห่นี่ก็ได้
แต่เก่าบ่งามเลย
แต่เก่าบ่งาม ต่อไปพี่บ่
เฮ้ยมันคืออยากหักคอห่วงเลย หึ มันเป็นโรคอ่ะเนาะ
อืม โอ้ไห่นี่ให้งามเลยเขานี่ พี่น้องเบิ่ง
ได้บ่เคยกินนี่
นาแคมบ้านพี่น้องเอ้ย หน้าก็ได้ ใส่ปุ๋ยเธอเดียว ก็ได้สำนี้แล้วเนาะ
จำนี้แหละ งามอยู่
อืม
บรรยากาศตอนแรง
แรงคักแรงแน่ดิพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โอ้สาวแหล่เราใส่ชุดงามขนาดมื้อนี้
ๆงามโอ้ย
คือใส่ชุด เสื้อมาแกล้งเขาแต่เด้เนาะ
โชว์เลยมาเนี่ย ไก่บ่เคยกินมันคือหักลงนี่
มันอันนั้นที่นี่
โอ้มันคือเป็นขาวๆนี่เนาะ
คนตรงห้ำมันอันนี้เขาว่า มันก็เลยเข่ามันอยากเป็น ตัวดำตัวยังไปเข่านี่ แบบตัวซุกแน่บ่ซุกแน่
เฮ้ยเฮ้ย มาเล่นเพลงกันนะกันเฮ้ย จะเห็นเฮ้ย
อ่าตัว เอา คลิปนี้ก็สิจบก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ก็บ่มีหยังหลายพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งข้าวนาบ่น้อยและสาวแหล่ นี่แหละหน้าก็ ประมาณนี้ สี่สามสี่สิบไร่ ทงนี้แล้วก็ยังอีกทงหนึ่งทงหนึ่งยังบ่ได้ไปเบิ่งซ้ำ ค่ำแล้ว อ่า
เฮ้ยเฮ้ยมาถ่ายกันเฮ้ย
อ่ะ หมอน้อยกับสแลก็สิขอตัวลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ กับบ่มีหยังหลายก็ขอบใจพี่น้องที่เข้ามารับชม สุดท้ายก็ ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ สำบายดีสำบายดี